สวัสดีครับมาพบกับผม Meng DIY สำหรับตอนนี้นะครับผมก็จะมาสอนการใช้งาน tinkercad เกี่ยวกับเรื่องของ digitalread digitalwrite analogread analogwrite นะครับ ซึ่งสำหรับใครที่ยังไม่ได้ศึกษาในเรื่องนี้เลย แล้วก็อยากมีแบบพื้นฐานที่มากกว่านี้นะครับ ผมแนะนำให้ดูคลิปของผมนะครับ มันจะเป็น playlist Arduino สำหรับมือใหม่ตัวนี้นะครับ มันจะมีตั้งแต่ EP 0 มาจนถึง EP ที่ 7 นะครับ ตอนนี้ ส่วนที่ผมจะสอนตอนนี้จะเป็น Input Output เบื้องต้น แล้วก็วิธีการใช้งาน PWM และ ADC จะอยู่ใน 2 อันนี้นะครับ ก็ลองกดเข้าไปดูได้ เราเข้ามาสู่ส่วนเนื้อหาของเราดีกว่า ขั้นตอนแรกนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชี หรือว่ายังไม่เคยสมัครใช้งานตัว tinkercad เนี่ย ก็สามารถที่จะเข้าไปสมัครได้โดยกลับไปดูที่ EP ที่ 1 ก่อนนะครับ สำหรับใครที่มีบัญชีอยู่แล้วนะครับ สามารถทำตามผมได้เลยนะครับ กด create นะครับ create circuit เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อโปรเจกต์ได้ คลิกตรงนี้ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนโปรเจกต์ ผมให้ชื่อว่า Arduino นะครับ EP 2 Enter นะครับ อันนี้ก็จะเปลี่ยนชื่อให้เราแล้ว จากนั้นนะครับให้เราทำการเอา Arduino มาวางนะครับ โดยตรงนี้ Component ผมจะเลือกเป็น all นะครับ จะได้มีทุกอย่างที่มีในโปรแกรมนี้นะครับ ถ้าสมมุติเราเลื่อนหาแล้วไม่เจอของที่เราอยากได้ ให้เราพิมพ์ตรงที่มุมตรงนี้นะครับ ที่เป็น Search ผมจะเอา Arduino ก็พิมพ์ Arduino นะครับ นี่ก็จะขึ้นมาเลย จะใช้เป็น Uno R3 ตัวนี้นะครับ 1 ตัว แล้วก็จะมีบอร์ดทดลอง บอร์ดทดลองมันจะชื่อว่า Breadboard นะครับนะ Breadboard ก็คือตัวนี้ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวสั้น ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมี LED กับตัวต้านทานอย่างละ 1 ตัว ปึ๊บ ลากนะครับ วิธีการเอามาวางนะครับ เราก็แค่คลิกใส่ตัวที่เราอยากได้ คลิก 1 ครั้งนะครับ แล้วก็มาวาง ผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ใช้ resistor ก็คือ re นะครับ กดลบตรงนี้ก่อนนะครับ resistor ถ้าพิมพ์ไม่ถูกก็พิมพ์แค่ 3 ตัวก็ได้นะนี่ resistor จะเป็นตัวแบบนี้ ให้เราทำการนำ resistor มาวางนะครับ ฝั่งที่เป็น resistor ที่ต่ออยู่เราจะต่อกับขา anode นะครับ ก็คือบวก ส่วนขา cathode ก็คือขาลบ เมื่อเราวางอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการเชื่อมไฟตรงนี้เข้าหากันทั้งสองข้างก่อนครับโดยที่ผมจะกดสีแดงนะครับที่เป็นบวกตรงนี้นะ บวกมาเข้าบวก มันจะมีแถบตรงนี้นะครับ แถบตรงนี้ บวกกับบวกนะครับ ส่วนลบเราก็ต่อกับลบ เพียงเท่านี้นะครับ ไฟก็จะวิ่งทั้งสองฝั่งแล้ว ฝั่งนี้ก็จะมีไฟลบ ฝั่งนี้ก็จะมีไฟบวกวิ่งเหมือนกัน จากนั้นให้เราทำการเชื่อม เชื่อม ground นะครับ เข้ากับบอร์ด โดยที่ก็ลากตัวนี้นะครับ คลิก 1 ครั้ง ปึ๊บ แล้วก็เข้า นี้เป็น ground ต่อมาก็บวก 5 โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแรงดัน 5 โวลต์มาต่อที่บวก เราจะต่อที่ข้างบนหรือข้างล่างก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันต่อถึงกันแล้ว เปลี่ยนสีให้เป็นสีแดงนะครับ จากนั้นตัวที่เป็นลบฝั่งนี้นะครับ แคโทดผมก็จะเอาลบมาต่อกับลบ เอียงนิดนึงนะครับปึ๊บ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นสีดำ ส่วนตรงนี้นะครับ จะไปต่อกับขาดิจิตอล ดิจิตอลที่เราจะต่อเนี่ยเลือกได้หมดเลยนะครับ ตั้งแต่ขา 0 ถึงขา 13 แต่ว่าขา 0 กับขา 1 เนี่ยเราไม่ควรต่อใช้งานนะครับ เพราะว่ามันเป็นขา RxTX เอาไว้รับส่งข้อมูล เพราะฉะนั้นผมจะเลือกขา 2 ขึ้นไปนะครับ จนถึงขา 13 เลือกขา 2 สายมันไม่สวยนะครับ เดี๋ยวกดใหม่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถ้าเราอยากให้มันงอนะครับ เรากด 1 ครั้ง มันก็จะเพิ่มจุดขึ้นมาให้เรานะครับ ตอนนี้ผมจะเปลี่ยนให้เป็นสีส้มแล้วกันนะครับ โอเค อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปกดดูที่ code กัน กดที่ code นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ให้มันเป็น text จากนั้นก็กด continue นะครับมาดู code ตรงนี้กันบ้าง เดี๋ยวผมจะลากออกมา code ตัวอย่างมันจะมาแบบนี้นะครับ โดยเริ่มต้นเดี๋ยวผมจะลบออกแล้วกันนะครับ จะได้สอนไปทีละขั้นตอน ขั้นตอนแรกนะครับ ก่อนที่เราจะใช้งานเนี่ย เราจำเป็นต้องมีการประกาศตัวแปร ถ้าเราไม่มีการประกาศตัวแปร เราสามารถใช้งานอุปกรณ์ได้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องไปพิมพ์ตรงนั้นนะทุกครั้งเลย อาจจะพิมพ์เป็นขามันแทนนะครับ แต่เราไม่อยากรู้แล้วนะครับว่าขาตรงที่เราต่อมันคือขาอะไร เราอยากแทนขาเนี่ยให้เป็นชื่อของอุปกรณ์ที่เราต้องการนะครับ มันจะทำได้ 2 วิธี วิธีแรกก็คือใช้คำสั่ง int แล้วก็ตามด้วยชื่อนะครับ สมมุติว่า int led เท่ากับ 2นะครับเท่ากับ 2 นี่เป็นการประกาศบอกว่าตัวขา 2 เนี่ยให้ชื่อว่า led นะครับ อันนี้อันแรกเนาะ แล้วก็ใช้คำสั่ง pin mode นะครับ pin แล้วก็ m ตัวใหญ่ mode ขาไหนครับ เป็น LED LED ตัวนี้แทนขา 2 แล้ว ให้เป็นอะไรครับ input หรือ output LED นะมันก็คือ output Output ก็คือส่วนที่เอาไว้แสดงผลนั่นเอง ทีนี้ในส่วนที่เป็น loop เนี่ย loop คืออะไรนะครับ loop ก็คือตรงพื้นที่ที่ให้มันทำงานตลอดเวลา ตรงนี้นะครับเราจะสั่งให้ LED ติดดับยังไงก็ได้นะ ในที่นี้ผมจะให้ LED ติดดับสลับกันทุกๆ 1 วินาที วิธีการใช้งานคำสั่งนะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า digitalwrite นะครับ digitalwrite ขาไหนครับ ขา 2 มันคือ LED นี่ LED ให้มันเป็น ถ้าอยากให้มันเป็น 1 นะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า high จากนั้นให้มันดับ 1 วิก็คือใส่ delay 1,000 นะครับ 1,000 ก็คือ 1 วิ ถ้าใส่ 500 ก็คือ 500 millisec หรือ 0.5 วินาที จากนั้นถ้าเราขี้เกียจพิมพ์ให้เรา copy 2 บรรทัดนี้มาได้เลยครับ copy วางปุ๊บ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ LED จาก high ให้เป็น low นะครับ ทีนี้เรามาดูผลลัพธ์กัน กด start simulation นะครับ ตรงนี้ ตอนนี้สังเกตว่าตัว LED นะครับ จะติดดับสลับกันทุก 1 วินาทีเรียบร้อยแล้ว แล้วที่ผมบอกว่าตัวนี้นะครับ เราสามารถประกาศได้อีกแบบหนึ่งคือยังไงนะครับ แบบนี้นะครับ ให้ใช้คำสั่ง define นะครับ ก็คือใส่ sharp ก่อน แล้วก็พิมพ์ว่า define แล้วก็ตามด้วยชื่อนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ชื่อ LED แล้วก็เป็นขา 2 สังเกตว่าทั้ง 2 อันเนี่ยจะใช้งานคล้ายๆกัน แต่ว่าตัว LED เนี่ยจะเป็นการประกาศตัวแปรชื่อ LED ซึ่งถ้าใช้เป็น int เนี่ย มันจะมีค่าอยู่นะครับ มีค่าเป็นเท่าไหร่ ให้เราเปิดกลับไปดูที่ data sheet ตรงนี้นะครับ variable มาดูที่ตัวแปรนะครับ ตัวแปรที่เป็น int ใน Arduino Uno เนี่ยจะมีค่าตั้งแต่ลบ 32,768 จนถึง 32,767 นะครับ ซึ่งค่าตัวเนี้ยมันจะมีการจองค่าเข้าไปในตัว Arduino ทำให้พื้นที่จัดเก็บที่ต้องใช้งานนี่ก็คือขนาด 2 ไบต์นะครับสำหรับ int ถ้าเราใช้งาน define เนี่ยมันจะประหยัดพื้นที่ลงไปกว่าการใช้ตัวนี้นะครับ ผมจะแนะนำให้ใช้งานเป็น define มากกว่านะครับ ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองดูก็ได้ simulation นะครับติดเหมือนกันเลยนะครับแต่ผมแนะนำให้ใช้แบบนี้มากกว่า ต่อไปนะครับจะเป็นการใช้งานคำสั่ง analogread แล้วก็ analogwrite ซึ่งเราจะใช้กับตัว potentiometer หรือตัวต้านทานปรับค่าได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ก่อนละกัน ตัวนี้จะเป็นตัวต้านทานปรับค่าได้ เดี๋ยวผมจะต่อขาหนึ่งนะครับไปที่ลบอีกขาหนึ่งไปที่บวก แล้วทำการเปลี่ยนสีให้มันด้วยนะครับ จะได้ ง่ายต่อการจดจำแล้วก็ในการทำงานด้วยนะครับ แล้วก็ตัวกลางเนี่ยเราสามารถต่อไปที่ขา analog in ขาไหนก็ได้นะครับ ตั้งแต่ A0 ถึง A5 ในที่นี้ผมจะเลือกเป็นขา A0 นะครับ ต่อประมาณนี้ละกัน เปลี่ยนให้เป็นสีเขียว ประมาณนี้ ตอนนี้เราทำการต่อวงจรเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปให้ไปดูที่ code อ๋อลืมไปตัวนึงนะครับ ตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ เราจะเปลี่ยนจากขา 2 ไปเป็นขา 3 นะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าในการใช้งานคำสั่ง analogwrite เนี่ย เราจำเป็นต้องใช้งานกับขาที่มีตัวขีดๆแบบนี้นะครับนะซึ่งขา 2 มันไม่มี นะครับขีดๆแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นขา PWM หรือก็คือ Pulse Width Modulation สามารถใช้งานตั้งแต่ขา 3 ขา 5 ขา 6 ขา 9 10 แล้วก็ 11 นะครับ 6 ขา ผมจะใช้ขานี้ สำหรับท่านผู้ชมที่งงว่า PWM คืออะไรให้กลับไปดูคลิปของผมได้นะครับ ที่ผมบอกไปในตอนต้นคลิปได้เลย โอเค ตอนนี้เราจะทำการเขียน code ในส่วนของ code นะผมได้ทำการเขียนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง LED เนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นขา 3 แล้วก็ขา ตัวนี้นะครับขาที่เป็นตัว potentiometer หรือก็คือตัวต้านทานปรับค่าได้เนี่ยจะเป็นขา A0 ในตัวนี้นะครับใน setup เนี่ยเราก็จะให้ LED เป็น output แล้วก็ serial begin ก็จะเป็นเหมือนเดิม ตัว value เราจะเปลี่ยนเป็น analogread analogread ก็คือขาที่ potentiometer ต่ออยู่ก็คือ A0 นั่นเอง แล้วก็ทำการพิมพ์ค่า value ออกมาดูว่ามันเป็นค่าเท่าไหร่ ซึ่ง value ที่อ่านได้นะครับ มันจะมีค่าตั้งแต่ 0 ถึง 1023 ตัว analogwrite นะครับ analogwrite จะให้ write ไปที่ไหน ให้ส่งออกไปที่ไหน ส่งออกไปที่ LED ซึ่งก็ต่ออยู่กับขา 3 โดยค่าที่ออกไปจะหาร 4 หาร 4 เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า ค่าที่ออกไปนะมันมีค่าตั้งแต่ ที่เป็นไปได้นะครับ ก็คือ 0 ถึง 255 นะครับ ตัว analog เนี่ยครับ ตัว PWM เนี่ย analogwrite นะครับ ใช้ได้ตั้งแต่ 0 ถึง 255 ถ้าเราส่งค่า 0 ถึง 1023 ออกไปนะครับ มันจะแสดงผลไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอามา หาร 4 นะครับ ค่าที่ได้ก็จะอยู่ในช่วง 0 ถึง 255 นั่นเอง ซึ่งถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่เคยเขียนมาแล้วนะครับ ก็จะรู้ว่าจะมีอีกคำสั่งหนึ่งให้เราใช้งานก็คือคำสั่ง map map ก็คือการเอาค่านะครับ ค่าตั้งแต่ช่วงหนึ่งจากช่วงหนึ่งสมมุติเราอ่านค่าได้0ถึง1023ใช่ไหมครับ เราก็สามารถแปลงให้มันเป็นค่าอื่นได้ อย่างเช่นจาก0ถึง1023ให้แปลงเป็น0ถึง10หรือว่า1ถึง5อะไรเงี้ยก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะทำให้ท่านผู้ชมดูเข้าใจง่ายๆนะครับ ผมก็เลยเอามาหาร 4 แบบนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราจะทำการทดลองกันนะครับ กด start จากนั้นทำการค่อยๆปรับตัวนี้ขึ้นนะครับ สังเกตตัวนี้ครับ LED เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆเลย LED ค่อยๆติดสว่างขึ้นปึ๊บ เห็นไหมครับ ดูอีกครั้งหนึ่ง จากเบาๆนะครับ เริ่มขึ้นมาเป็นแดงๆแบบนี้เลย อันนี้คือการสั่ง analogwrite นะครับ มันจะต่างกับพวก digitalwrite digitalwrite ก็จะมีแค่ 0 กับ 1 ก็คือไม่ติดก็ดับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองแบบหนึ่งให้ดูก็คือ LED เนี่ยเราต่ออยู่กับขา 3 ใช่ไหมครับ ขา 3 เนี่ยสามารถสั่ง analogwrite ได้ แต่ถ้าเราปรับมาอยู่ที่ขา 2 เมื่อไหร่จะเกิดอะไรขึ้นครับ แล้วก็มาเปลี่ยน code นิดนึงให้มันเป็นขา 2 ดูความแตกต่างที่เกิดขึ้นนะครับ จาก 0 ปึ๊บ ผมปรับมาตรงนี้แล้วยังไฟยังไม่ติดนะครับ ปึ๊บ ปรับมาครึ่งหนึ่งไฟถึงติด มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะส่งค่าไม่ 0 ก็ 1 ออกไปนะครับ ที่เป็นขาตัวเนี้ย อันนี้คือความแตกต่างระหว่าง analogwrite กับ digitalwrite นะครับ digitalwrite ก็คือได้ 0 กับ 1 analogwrite ก็คือได้ตั้งแต่ 0 ถึง 255 ค่าที่ได้มันก็จะต่างกันครับ อันนี้เป็นเหตุผลว่าเราสามารถใช้ analogwrite กับขาดิจิตอลธรรมดาได้ไหม ก็คือใช้ได้นะครับ แต่จะได้ค่าแค่ 0 กับ 1 เท่านั้น ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ถ้าสมมุติว่าผมอยากให้ฝั่งเนี้ยเริ่มต้นให้เป็นค่าสูงสุด แล้วฝั่งนี้ให้เริ่มต้นเป็นค่าต่ำสุดได้ไหม เราก็แค่สลับสายครับ อันนี้จากบวกกลายเป็นลบ จากลบกลายเป็นบวกแค่นั้นเอง โอเค ตรงนี้จะกลายเป็นบวก ตรงนี้จะกลายเป็นลบนะครับ แล้วก็มาแก้ code กลับให้ LED ต่อที่ขา 3 แล้วก็ตรงนี้ก็ขยับไปต่อที่ขา 3 เหมือนเดิม กด Start Simulation สังเกตตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ฝั่งซ้ายคือ 0 ใช่ไหมครับ ฝั่งขวาคือไฟเต็ม แต่ที่นี้มันกลับกันละ มันอยู่ที่เรากลับค่ากับไฟขั้วไฟตรงนี้แค่นั้นเองครับ ก็หลักๆก็มีแค่นี้เลย สำหรับคลิปต่อไปถ้าผมจะทำนะครับผมขอท่านผู้ชมเพียง 100 ไลค์เท่านั้นนะครับ ก็กดให้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ให้รู้ว่ายังมีคนที่ต้องการศึกษาอยู่ เพราะว่าบางทีผมทำไปเนี่ย มันไม่มี feedback อะไรกลับมานะ ผมก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องทำต่อหรือเปล่า มีคนสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้ามีคนสนใจเยอะผมก็จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมต่อไป สำหรับท่านผู้ชมที่ทำตามแล้วยังไม่ได้ หรือทำแล้วติดปัญหาตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ